ความอดทนเฉยๆมันคงไม่พอเวลาที่ลูกอะทำตัวแย่ๆ ถ้าความอดทนนั้นน่ะหมายถึงว่าเราอะปล่อยให้ลูกอะทำตัวแย่ๆต่อไป โดยที่เราอะทำอะไรไม่ได้เลย มันอาจจะหมายถึงการปล่อยปละละเลยลูกไปเลยก็ได้ จริงๆแล้วมันควรเป็นความอดทนที่สร้างสรรค์ คืออดทนที่จะไม่สนองตอบกับลูกด้วยอารมณ์ลบของตัวเอง มันอาจจะเป็นความโกรธ อาจจะเป็นความหงุดหงิด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตอบสนองด้วยอารมณ์ลบของตัวเราเองอะเราอาจจะเผลอดุด่าเสียงดังลงโทษกับลูก ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้ลูกอะรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่มีคุณค่า หรือลูกอะอาจจะต่อต้านเรามากๆเลยก็ได้ เราต้องฝึกอดทนที่จะฟังลูกแบบไม่ตัดสินจริงๆ เพราะสิ่งนี้ค่ะมันจะทำให้ลูกอะรู้สึกว่าพ่อแม่เข้าใจแล้วก็ยอมรับในตัวเขา เราต้องฝึกอดทนให้ลูกอะได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาด แทนที่เราจะด่วนตัดสินลูกหรือทำโทษลูก อาจจะเป็นการพูดกับลูกว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมทำนิสัยแย่แบบนี้ เนี่ยค่ะเป็นการตัดสินลูกเรียบร้อยแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารอให้อารมณ์เราอะสงบลงก่อนอะเราสามารถพูดกับลูกได้เลยค่ะว่าแม่อยากเข้าใจนะว่าทำไมลูกอะถึงทำแบบนี้ ตอนที่ลูกทำอะลูกคิดยังไงหรอ หรือถ้ามันมีครั้งหน้าลูกจะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ยังไงเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำ การพูดแบบนี้มันจะทำให้ลูกอะรู้สึกว่าเราอะอยู่ทีมเดียวกับลูก แล้วมันจะทำให้ลูกอะได้ฝึกคิดแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆอะด้วยตัวลูกเองความอดทนอย่างสร้างสรรค์นะคะคือความอดทนด้วยความรักแล้วก็ความเข้าใจ มันจะทำให้ตัวเราเองอ่ะมีสติในการคุยกับลูกมากขึ้น มันจะทำให้ความสัมพันธ์เรากับลูกดีขึ้น แล้วมันจะทำให้เราอ่ะสอนลูกรับมือกับปัญหาต่างๆ หรือแม้แต่แก้พฤติกรรมของตัวลูกเองได้